อันนี้เราแอบมาดูคุณครูกับนักเรียนนะคะ คุณครูเป็นคนถ่ายรูปให้ อันที่นี่จะเป็นโรงเรียนวานิชนุกูลนะคะ เป็นโรงเรียนที่ใบตองเรียนตั้งแต่อนุบาล1จนถึงป.6 นะคะ นี่ ไม่ได้มาที่นี่3 ปีแล้วค่ะ ตรงนี้มีแต่ความทรงจำนะคะ มีแต่ความทรงจำดีๆนะคะ ใบตองมาเรียนที่นี่9 ปีประสบการณ์ ได้จากที่นี่เยอะมากๆค่ะ คุณครูทุกคนใจดีนะคะ ใจดีแล้วก็เมตตาใบตองทุกคนเลยค่ะ ทุกหมวดนะคะ ไม่ว่าจะหมวดภาษาจีนก็คือเหล่าซือและนี่ค่ะ คนนี้ ครูติ๊กนะคะกำลังถ่ายรูปให้ครูติ๊ก จะเป็นคนถ่ายรูปให้ใบตองตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ยืนหนึ่งเรื่องการถ่ายภาพนะคะ วันนี้มาเมื่อกี้เจอเหล่าซือด้วย แต่ไม่ได้เจอคุณครูเข็ม คุณครูเข็มจะเป็นคุณครูที่พาใบตองทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ทุกคน วันนี้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปมากค่ะ สถานที่ปรับปรุงได้สวยงาม อันนี้จะเป็นต้นหลิวนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นศาลาจีนค่ะสวยจัง นี่ค่ะ ได้ตากล้องรู้ใจนะคะ นี่เป็นคุณครูของเขาโอ้นี่มาดูโซนนี้นะคะ เมื่อก่อนใบตองเรียนตึกนี้ค่ะ เรียนตึกนี้นะคะ นี่สองตึกนี้ตั้งแต่อนุบาล1จนถึงป.6 นะคะ นี่ตึกตรงนี้ สนามหญ้ายังสะอาดเหมือนเดิม ของเล่นก็ยังสะอาดเหมือนเดิม นี่นะคะ วันนี้จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ทุกคน จะไม่มีนักเรียนเข้ามา แม่ต้อยพานะใบตองเข้ามาในโรงเรียนนะคะ เก็บภาพสวยๆตามมุมต่างๆของโรงเรียนค่ะ นี่คุณครูไปแอบดูคุณครูไปแอบดูคุณครู วันนี้แอบใช้แรงงานคุณครูเฉยเลย คุณครูติ๊กนะคะ คุณครูติ๊ก
อ่ะหันมาทางนี้
น่ารักมาก แอบดูไกลๆเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยไม่ได้มาที่นี่3 ปีโอ้โหกลับมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหชื่นใจจังเลยค่ะทุกคน ทางโรงเรียนปรับปรุงภูมิทัศน์แบบสะอาดอะสวยงามร่มรื่นนะ นี่เห็นไหมต้นทับทิม นี่ดูค่ะสวยมาก เป็นยังไงคะคุณครู
นะโอเคครับ
นี่นะคะ นักเรียนกับคุณครูไปแล้วค่ะ ตากล้องรู้ใจของเขา เนี่ย สวยไหมทุกคน ว้าว ที่นี่ยังสวยเหมือนเดิม ที่นี่อบอุ่นมากค่ะเวลาตอนมาเรียนนะคะ ดูนะคะ สุขใจ ที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ น่ารักอ่ะ แม่ต้อยให้คุณครูติ๊กมาสอนให้แม่ต้อยถ่ายกล้องใหญ่นะ สรุปแล้วนะคะ ให้ครูติ๊กเป็นตากล้องถ่ายเหมือนเดิมค่ะแม่ต้อยไม่ได้ถ่ายเลย แต่ก็ได้จำเทคนิคที่คุณครูบอกไปแล้วค่ะเมื่อเช้าว่าจะต้องใช้กล้องใหญ่จะต้องถ่ายยังไงนะคะ ปกติแม่ต้อยถนัดแต่ ถ่ายใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะ กล้องใหญ่แม่ต้อยซื้อมาตั้งนานแล้วใช้ไม่ค่อยเป็นค่ะ วันนี้ก็เลยมาให้ครูติ๊กสอนใช้กล้องนะคะ เมื่อเช้าก็พอทราบแล้ว เดี๋ยวจะไปฝึกถ่ายให้ออกมาสวยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้กล้องใหญ่แล้วภาพมันคมชัดค่ะทุกคน เนี่ย ดูสิ